แล้วงานที่พวกก็มาเปิดมันเยอะเนี่ย คืนสองคืนอยู่ไหน วันนี้เอาหายไปหมดมาเลย ว้าย
ว่ามันโหลดสาเพื่อนมากเป็นอันนี้เลยเนาะ
เออ
ไหน
เป็นแบบนี้
พอ100%ก็ไม่มีสัญญาณเนาะ เป็นหลายเจ้าอยู่ผมเป็นให้ มันอะไรนะมัน
มันเกี่ยวกันเหรอ
กล้องเป็นกล้องรุ่นเก่า
กดตัด
ต้องเปลี่ยนกล้อง เป็นรุ่นใหม่เท่านั้นครับ มันจังเบิ่งได้
อืม
มันเบิดเกษียณแล้วซะ มันตกรุ่น แต่ว่าลองเปลี่ยนเป็นกล้องใหม่ก่อนนะ กล้องใหม่แต่ว่า3อ3ไม่ได้มันนี้ มีแต่3อ1เราลองเซฟเบิ่งตัวนี้ว่ามันแบบได้สัญญาณภาพสิออกอยู่บ่ ถ้ามีออกก็
ตัวนี้ก็ เปิดไปโยๆกับภาพเฮียไป
เออ
เอามาให้ช่างมันแล้วก็โซ่เบิ่ง ภาพเฮียนี่คือ เอาไปสอบอยู่ไหน สอบมาเบิ่งไงว่าเกิน3 มื้อ นี่ก็ซื้อไม่ให้แล้ว เสียเงินเขา600นะ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนกล่องใหม่เนาะเช็คเบิ่ง กล่องรุ่นเก่าเป็น InfoSat ตัวนี้นะครับ
เหลืองแดงขาว
เบิ่งได้เป็นบางช่องเนาะช่องเดียวเนาะ ลองเปลี่ยนกันกล่องใหม่ลงมา แต่ว่ากล่องใหม่ เซฟอ3มันนึงมันออกอยู่บ่ปัญหา <laughs> ถ้ามีออนี่ก็โอ้ย บ่
มือไม้เหลือ
กล่องรุ่นตัวเนี่ยมันเบิดเสีย
ตัวทีวีธรรมดา
เบิ่งนี่มันเอาเฮาอยู่บ่ แต่มีเฮาแล้วสัญญาณภาพ
เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน มา
เออมากเลย่
นี
ได้แล้ว
โอเค
โอเคละ ถือว่าใช้ได้ เอากล่องตัวใหม่เสียบเข้าไปแทนนะครับ ว่า รีโมทกดด้วยเปลี่ยน
รอดตายได้ทีวีรับอยู่
ทีวีรับอยู่กล่องไหน
แสดงว่ามัน
นี่ครับกล่องตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ
แสดงว่ามัน
เริ่มมีปัญหานะครับกล่องนี้
นี่ได้
ต้อง เปลี่ยนกล่องใหม่
อืม
เท่านั้นถึงจะดูได้นะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์พวกอะไรมันเป็นรุ่นเก่า
ครับ
ยูโรมาดิน คู่มือบ่ยูโร
หนูไปนอน
อ๋อ กดเข้าไปนะ ดูที กดเข้าไป
อัพโหลด
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กล้องมันมีโฟกัส เบิ่งดูมันอันเป็นคือกล้องอันตัวนี้อยู่บ่
OTA
แน่มาดิ
ตามได้
ถูกต้อง มันมีเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้น แล้วใครๆก็รู้ว่าราคา 1,000 กว่าบาทเนี่ยมันไซส์เล็ก
ตอนนี้เป็นรุ่น กล้องรุ่นใหม่เด้
อืม
มันเมตรกว่าแต่วันนี้ให้ไปคือเกือบ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของบูธอีกอยู่เดี๋ยวกระตัดดิ
เปลี่ยนเป็นกล่องรุ่นนี้นะรุ่นนี้
กล้องรุ่นใหม่
รุ่น
SD GM Gaming
GMZ นะครับ GMZ SDI นะครับนี่เล่น Wi-Fi ได้ ตอนนี้เขาก็
อากาศด้วย
จับสัญญาณแล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับซอฟต์แวร์นะครับ ให้ครบ 100% แล้วก็จะ รีบูต เปิดเครื่องอีกครั้งนะครับ รอสักครู่ เป็นน้ำกล้องแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าอันอยู่ที่แถวบ้านเปลี่ยนสองเจ้าเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
มันคือกันนี่
เออคือเดี๋ยว
อืม
มันเริ่มเป็นมันเขาเปลี่ยนเป็นระบบ HD นะ
อืม
เปลี่ยนระบบใหม่ อันนี้เป็นระบบรุ่นเก่า
เดี๋ยวรอสักครู่ให้เขา จับมือคุยกันก่อน <laughs> คู่หนุ่มบ่าวสาว
ถ่ายคลิปนี่ละถ่ายวิดีโอไว้
เหมือนไอ้ คนกำลังแต่งงานใหม่ๆเนาะยังไม่ คุ้นกัน
ถ้าเพื่อนๆนะครับเจออาการแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจ
ทำความ เข้าใจก่อน
<laughs> ซื้อกล่องมาเปลี่ยนใหม่เลย
อืม
<laughs> ซื้อตามร้านมันใกล้บ้านท่านนะครับหรือถ้าไม่สะดวกทำไม่เป็นก็เรียกช่างนะครับ
OTA อัปเดต
ใช้เวลาสักหน่อยนึงถึงอยู่
Remove
เอาก็ 40% เดี๋ยวครบ100ก่อนเดี๋ยวจะ
สภ.สัตหีบต่อไปนะคะ
ครับผมก็
และจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยนะคะนายนิพนธ์เคยถูกจับกุมลักษณะเช่นนี้
มีสัญญาณนะครับ เราก็เช็คนะครับ
ตกเป็นข่าวมาก่อนแล้วด้วยก็ยังทำอีกสร้างความเสื่อมเสียแก่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง
ช่องหลักๆนะครับ ช่อง 357 นะครับเราก็เช็คดูนะครับว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่า
ข่าวนี้สิว่าไม่ได้ไม่เอาสิเห็นไหมคะ
เดี๋ยวช่อง 7 นะ
ลำบากพระจริงๆเลยจะต้องมาแบกโยมขึ้น
36
ธิวาสกันบ้างนะครับหลังจากที่มีรายงานว่าพบการติดเชื้อที่เรือนจำนราธิวาส
โอเคนะครับ ช่อง PPTV ก็มีสัญญาณแล้วก็ช่อง 7เนาะ
เกือบ 120
ก็ดูช่องหลักๆนะครับ
ไหนบ้างนะครับ ภาคเหนือก็มีทั้งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่
โอเคนะครับก็มีสัญญาณนะครับ
เชียงราย ลำพูน ลำปาง
นี่ครับ
พะเยา แพร่ น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลก
กด info ดู สัญญาณนะ
พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ทางอีสานระวังที่เลย
รีโมทกดง่าย
มันนั่นด้วย
หนองบัวลำพูหนองคาย
มันอะไร
ตอนไหนจะมีหนัง
อุดรธานีชัยภูมิ
ข้างๆนี่บ่
บ่
ขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์
มันสปริงมันดันให้
และสุรินทร์
อ๋อแม่นเราส่วน
ถ้า
ภาค
มาก
มัน
กลางที่นครสวรรค์อุทัยธานี
รีโมทตัวนี้มันจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวเบิร์ด
ชัยนาท ลพบุรีสระบุรี
ก็
สิงห์บุรีอ่างทอง
ดูครบทุกช่องนะครับ
พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี
ก็สรุปว่าเป็นที่กล่องนะครับ กล่องตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่
ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร และนครปฐม
ดีแล้ว
ถึงจะอันดูได้นะครับ
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เป็นที่กล่องนะครับถ้าใครเจออาการแบบนี้ก็
ส่วนภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว
ไม่ต้องไปขึ้นไปที่ใบจานนะครับไม่ต้องขึ้นหลังคานะครับ
ฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรี และตราด
<laughs> ตัวนี้
ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์
สันนิษฐานว่าเป็นที่กล่องเลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับ
กล่องรุ่น
6 เมษายนบางพื้นที่ต้องระวังอิทธิพลของพายุฤดูร้อนต่อเนื่องด้วย
รุ่นเลยรุ่นนี้เนาะ เป็นรุ่นนี้นะครับ
ปัญหา
ก็จะมาหมดเลยทั้งเหนือทั้งอีสานภาคกลางรวมไปถึงภาคตะวันออกนะครับ
InfoSat รุ่นพรีเมียม พรีเมียมเลย พรีเมียมนะครับกล่องรุ่นนี้นะครับ
ถ้าคุณลูกค้าใช้เครื่องนี้นะครับสันนิษฐานเลย
มาดูเรื่องแพะหน่อยแพะมีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตัวจานก็เป็น KU เป็นจานเล็กนะครับจะหรือว่าจานทึบนะครับ
ก็คือผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะเขาไปร้อง นะเชิญชวนด้วยทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงขอให้วางความโกรธแค้นเอาไว้ก่อนแล้วมาร่วมมือกันหน่อยสามัคคีประชาชนขับไล่เผด็จการ
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ ถ้า มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ไม่มากก็น้อย
จะเซลอยู่
แต่ละฝ่ายก็ต้องเสียสละ
โอเคครับ
ทางความรู้สึกซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้
โอเคแล้วปิดงานแล้ว
ต้องสามัคคีเพื่อจัดการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา